เพนเนี่ยเนี่ยบักแดงกิบเพน นี่คือการ ที่เฮาสิ ส่งไก่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กองไก่เนาะกอง กองกันนะแข็งแรงอย่างดีพุ่นละ นะ ธุรกิจส่งไก่ เจ้าแดงกิบเพน หรือแดงหรือ ไอ้หมูแดงว่าซั่น <laughs> สิเดินทางครับ เดินทางได้บักหลายเด้อ ไปอยุธยาเนี่ยเมืองเก่า ของเราแต่ก่อนโอ้ยจะจะดิ้นมาลูกจะดิ้นจะดิ้นจะดิ้น เดินทางอีกแล้ว นักกีฬาของเราช่วงนี้เดินทางบ่อย เออ หัวลงลูกหัวลง เจ้าแดงจิบเพน หรือว่าเจ้าหมูแดง นี่แหละพี่น้อง วิธีการบรรจุ หีบห่อหรือว่าบรรจุไก่ เนาะ เออเฮาก็ มีอันนี้เครื่องมือส เออสกอตเทปบ่เขาเอิ้น กระดาษกาว หนึ่งม้วนแล้วก็กรรไกร ถ้าใช้ดีต้องให้มันใหม่ๆเด้ออย่าให้มันมีขีดสนิมแบบนี้ เราก่อไก่ลงไปแล้วก็พับกล่องครับ พับเขาก็มีหมองพับให้อย่างดี เนาะมีห้อยพับมีอย่างมาแล้วเรียบร้อย มักแดงจิบเพ่น สวยงามครับ แข้งขากะงาม สุดหล่อเลยหมอนี่ เดินทางปลอดภัยบักหลา พับอันนี้ลงก่อน แล้วก็พับอันนี้นำ ตามมา เออนี่เรียบร้อย อืม เราก็ติด เทปกาวเออเอิ้นเทปกาวเนาะ เทปกาวเข้าไป แกะยากจังหน่อย เทปกาวใส แปะลงไป จะเป็นขีดสนิมจักหน่อยเท่านั้นแหละ แต่ก็ยังใส่ได้อยู่เฮ้ย ได้ดีก็ซ้ำนิดนึง เออซ้ำเพื่อความแข็งแรง